คำเตือนใครไม่มีคู่อย่าดูคลิปนี้ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันมาพ้อกับแม่ลูกอ่อนพาเลาะอีกแล้วค่ะ วันนี้ขออนุญาตพากย์ไทยนะคะ เนื่องจากว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่าขออนุญาตฟังแม่ลูกอ่อนพูดภาษาไทยหน่อยสิคะเฮ้อเฮ้อเฮ้อน้องสเตฟานีบอกว่าคุณแม่คะวันนี้เราจะไปไหนกันคะคุณแม่ทำไมมันน่าตื่นเต้นจังเลย พาคุณลูกไปดูสถานที่ที่แม่แต่งงานกับคุณพ่อนี่ค่ะคุณลูกค่ะจากที่เราลงจากรถไฟแล้วนะคะ เราก็เดินมาอีกนิดนะคะ เพื่อที่จะมาปราสาทแห่งนี้ค่ะทุกคน ถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะข้ามถนนไปอีกหนึ่งฝั่งเพื่อที่จะไปปราสาทแห่งนั้นค่ะมาถึงแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้เขาก็เรียกว่า Eat by Slot นะคะทุกคน เมื่อปีที่แล้วเราได้ทำการแต่งงานกันที่นี่ค่ะทุกคน มีข้อตกลงที่ว่าเราน่าจะแต่งงานกันก่อนที่ลูกจะเกิดนะที่รัก ลูกจะได้ขอสัญชาติง่ายๆ เราก็เลยมาแต่งงานที่นี่เมื่อเดือนมีนาปีที่แล้วกันทุกคน สังเกตดูนะคะทุกคนน้ำแข็งนั้นนะคะ เดินไปก็ลื่นไปค่ะทุกคน สภาพอากาศก็เป็นเช่นนี้ละค่ะ เมื่อไหร่จะถึงหน้าร้อนอีฉันก็รออยู่ค่ะทำไมนกเป็ดน้ำมันเยอะจังเลยอะทุกคน มาหากินอะไรล่ะคะ ทะเลสาบตรงนี้ก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ ทุกคนดูสิคะมองไปไกลๆก็ยังมีคนเล่นสเก็ตอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าข้าพเจ้านี้ไม่กล้าเดินลงไปหรอกค่ะทุกคน เพราะว่าข้าพเจ้านั้นอ้วนนะคะ อีก 3 กิโลก็จะ 100 แล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องเป็ดที่น่ารักมาทำอะไรกันที่นี่ล่ะคะ โอ้พอดีว่าที่อื่นนั้นเป็นน้ำแข็งหมดนะเราก็เลยต้องมาที่นี่นะครับ มาพี่ๆมาทำอะไรล่ะครับ โอ้โห น้องเป็ดก็พากันมาว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าที่อื่นนั้นมันไม่มีน้ำมันแข็งหมดค่ะ ดูสิคะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปแห่งความรักที่แท้จริงนะคะ ขนาดเป็ดก็ยังมากินอาหารกันเป็นคู่ ถ้าใครโสดแล้วอย่าดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าสถานที่นี้นะคะมองไปทางไหนก็มีแต่คนมาเป็นคู่ แต่วันนี้เรามาเป็นคี่เพราะเรามาสามคน <laughs> ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมเสียงแม่ลูกอ่อนเป็นอย่างนี้ มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งบอกว่ากรุณาพากย์ไทย <laughs> ก็เลยจัดให้ค่ะคลิปนี้ก็ไม่รู้จะพากย์ยังไงนะคะ บรรยากาศก็เป็นเช่นนี้ละค่ะ มีแสงแดดนะคะ แต่ว่าก็ถ่ายย้อนแสงตรงนี้ก็เลยเป็นเหมือนว่าสะท้อนแสงกลับมาเช่นนี้นะคะ ทุกคนดูสิคะขนาดคนนะคะ ไม่มีคู่ก็ยังมาคู่กับหมาค่ะทุกคนคลิปนี้ทุกคนมีคู่หมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรอนะคะ คุณป้าของเรากำลังเดินทางมาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะนี่แม่ลูกอ่อนเองนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อที่เราพากย์เสียงลูกของข้าพเจ้าก็อยากพากย์เสียงด้วยค่ะทุกคนนะคะ มาดูค่ะสล็อตแห่งนี้ละค่ะที่อีฉันแต่งงานเมื่อปีที่แล้วค่ะ ดูสิคะ แต่งงานที่ปราสาทค่ะ เดี๋ยวจะต้องแปะรูปให้ดูแล้วนะคะ ว่าข้างในนั้นสวยงามแค่ไหน แต่วันนี้ไม่ได้พาเข้าไปดูนะคะทุกคน ช่วงหน้าใบไม้ผลิกำลังมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวดอกไม้ก็จะเบ่งบานเต็มสถานที่นี้ไปหมดนะคะ จะสวยงามมากนะคะ แต่อีฉันมาก่อนเนื่องจากว่าจะกลับไทยแล้วนะคะ ก็เลยต้องรีบมาก่อนค่ะ นี่ไงคะคุณป้าเดินทางมาถึงแล้วค่ะทุกคน นัดกันนะคะว่าวันนี้เรามาเดินกันที่นี่ดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่มีคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ดูสิคะ เดินไปก็เดินกันไปเป็นคู่นะคะ ขนาดเล่นสเก็ตก็ยังเล่นเป็นคู่ค่ะทุกคน ทำไมคลิปนี้มันหวานฉ่ำจังเลยอะค่ะทุกคน ใครไม่มีคู่นั้นก็ต้องเสียใจด้วยนะคะทุกคน ให้นอนกอดหมอนข้างไปก่อนนะคะ ถึงแม้เราจะผ่านช่วงวันวาเลนไทน์ไปแล้วนะคะทุกคน เราก็ยังหวานฉ่ำกันทุกวันได้นะคะ ดูสิคะบรรยากาศวันนี้สุดยอดมากเลยค่ะ ก็ยังมีคนมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็เล่นน้ำแข็งกันอย่างสนุกสนาน โอ้ย เขาเรียกว่าอะไร เล่นสเก็ตกันอย่างสนุกสนานค่ะทุกคน ดูคู่ของอีฉันสิคะ ส่วนสามีอีฉันนั้นก็ได้เล่นโปเกมอนอย่างเดียวไม่สนใจภรรยาเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน มีอีกหนึ่งคู่เดินผ่านมาค่ะ มาถึงตรงนี้ค่ะ จุดชมวิว สุดยอดเลยค่ะทุกคน มันสวยมากๆเลยนะคะทุกคน ในก่อนนี้เดินมานะคะก็ลองเดินลงไปในน้ำแข็งนะคะทุกคน แต่ว่าหวาดเสียวมากเลยค่ะ เนื่องจากว่าน้ำหนักจะถึง 100 กิโลแล้ว ไม่กล้าเดินไปไกลนะคะ กลัวน้ำแข็งเขาแตกหักนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ดูสิคะ ดูแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาในหน้าของอีฉันนั่นมันสวยฉ่ำขนาดไหน ยินแต่เข็นครกขึ้นภูเขา วันนี้เราก็มาเข็นลูกขึ้นเขากันค่ะทุกคน สามีฉันบอกสู้ตายมากเลย เข็นขึ้นเขาอีกแล้ว นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ ข้างๆก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ เกี่ยวกับเมืองนี้มาชมกันได้นะคะทุกคน ดูสิคะ เดินกันมาเป็นคู่อีกแล้วค่ะ คาเฟ่นี้ก็นั่งกันเป็นคู่นะคะทุกคน ใครจะมาที่นี่ต้องมีคู่นะคะทุกคน ขณะที่เราเดินทางกลับเราก็เจออีกหนึ่งคู่ค่ะทุกคน วันนี้มันเป็นวันอะไร ทำไมทุกคนมาเป็นคู่คู่ สำหรับวันนี้ก็คงมีจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน ตอนนี้เราเดินขึ้นเขาอีกแล้วทุกคน เกือบไม่รอดค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปต่อไปต้องขออนุญาตพากย์ภาษาอีสานเหมือนเดิมนะคะทุกคน เพราะว่าภาษาไทยเจ็บกกลิ้นแฮงทุกคน